จักไผล่ะเป็นหมาเป็นคนถ้าผู้ใดล่ะเป็นหยังก็เป็นพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากเป็นหยังก็เป็นหลดอืม บ่เงินบ่งอดอก ไผเฮ็ดซัวก็ได้ซัวไผคิดซัวก็ได้ซัว ไผคิดดีทำดีก็ได้ดีอะพี่น้องเอ้ย คนเฮาน่ะนะ บ่อยากเบ้าวะเห็นมาเมื่อเราล่ะ สุดท้ายมันก็ต้องแพ้ภัยตัวเองนั่นแหละ เฮาคิดบ่ดีกับคนอื่นเฮ็ดซัวคนอื่น เจ้าสิได้ดียุติ สุมื้อนี้บาปกรรมมันแห่งนำท่าน โยนโยนดาบโยนหอกให้เขาอยากให้เขาโยนดอกไม้ให้เจ้าของสิเว้ย โยนดาบโยนหอกให้เขาไม่ใช่เขาเสียปืนนั่น บาซูก้านั่นตัว ฉันไม่ใช่คนโลกสวยนะอันนี้พูดถึงทุกคนนะพูดถึงทุกคนที่เราทำไม่ดีกับคนอื่นเขาโยนหอกโยนดาบให้เขาสิ เขาบ่โยนดอกไม้เขาได้พี่น้อง อืมเขาก็มีตีนมีมือได้พี่น้อง ลอกให้ถือขี้ก่อนขี้บ่ถือคอย เปิดเพลงดูนี่เลยเพลงอันใหม่เพลง คำเชยเชย เพลงโปรดฉันเด้อ
เก็บเลยไหมพี่โนตเก็บเลย
หืม
เก็บเลย
เก็บเลยครับ
เอาน้ำเปล่าไหมครับ
เมื่ออีกแล้วพี่น้องแก้วที่สอง น้ำแข็งเมื่อกี้ผมว่าเต็มแก้วตัวนี้เหลือมา เศษสามส่วนสี่แล้วต่อไปก็สีเหลือเครื่องแก้ว อย่าปาก ขันเจ้าว่าเว้า น้องสีเว้าเองเห็นว่าบัดนี้ มึงจะมายังขวัญ มันคักเว้าตรงๆ มีดนตรีสดแล้วครับที่ฟินแลนด์คาเฟ่นะครับนักร้องนำนะครับนำคีย์โดยบอสโนตนะครับทุกคน เราคือนักร้องนำเย้ วันนี้บอสโนตมาจัดรายการนะครับ คลื่นเหงาสาวออฟฟิศนะครับผมมอบเพลงนี้ให้กับ สวัสดีครับเชิญครับ นี่ลูกค้ามาแล้วนี่
ชาบู ชาบูเย็นแก้วหนึ่ง
อันข่อยบ่อันเงินยังเอาพี่น้องข่อยเงินตั้นร้านกาแฟเอาแคบหมูมาฝากขายพอนี้หนุ่ม พอนี้หนุ่มแคบหมู เอาแคบหมูมาฝากขาย
เอาแค่หมู
เห็นไหมพี่เขาก็อยากแคบหมูกันร้านกาแฟอยู่หนองเอาแคบหมูมาฝากไว้ครับฝากขายอย่างเขาเด้อพอนี้หนุ่มเด้อฉลาดหัวดีพอนี้หนุ่มนี่
เอาเล็กนะ
โอ้ยเจ้าต้องฟังกุหลาบแดงกูนะ มุเจ้าก็ข่อยกับมักเพลงแบบสไตล์นี่อยู่ ใครที่ต้องการแคบหมูนะครับไปทานนะครับ ว่าจะไปกรุงเทพไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศนะครับมาแวะรับได้ที่ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาขอนแก่นนะครับอยู่ที่โรงพยาบาล เค อาร์ เอ็ม Surgery Hospital ทางเข้าสนามบินเลยนะ บอกเลยว่าลาเต้นมโอ๊ตมิลอะไรที่นัวมากถ้าไม่นัวนะมาเหยียบหน้าบอสโนตบอสดากได้เลย สองแก้วเราคอย ทำไมมันมันอยู่สูงเกินไปต้องทำยังไง แคบหมูนะครับบดอมาซื้อได้พี่น้องอุ้ยหยำมันหยำหินเยับปาก ขอเพลงกันคอยทางที่นางรองเด้อ ใครทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ฉันบอกเลย ตอนนี้พูดเสียงดังไหมนะครับเพราะมีลูกค้าอยู่นะครับมีลูกค้าตกใจ วันนี้เลี้ยงไอ้กาแฟยามยัง ไม่ได้ไม่ต้องเลี้ยงเอาให้เขาเลยวันละแก้ว พี่น้องต้องอันนี้เด้ต้องเอาอัน ให้ย่ามให้หยังเด้เขามาแบบว่าบริการโน่นนี่นะเราก็ต้อง support กาแฟเขาเด้พี่น้อง กาแฟกินคู่กับแคบหมูกินซิที่ละเจ้า แม่เลย ยืนยัน หนังไก่ทอดมาอย่าง ร้านกาแฟจะมาทำหาหนังไก่ทอดนี่อย่างเดียวนี้ เร็วๆเล่าให้ฟังหน่อยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกเล่าให้ฟังหน่อยขอไม่ได้ติดตามข่าวช่วงนี้ขอเห็นงานต้นเดือนนี้จะยุ่งมาก อืม เอามาฝากขายเฮ้ยหนุ่มเอามาฝากขายไม่มีความเกรงใจเลยนะทุกคนนะ ไม่ต้องมาซื้อให้แกนะ เรามาซื้อให้เล่าเด้อพี่น้อง หืนกับหืนน้ำมัน แข็งปัญญามัน คอยเป็นยำไม่ล้ำปอ ยี่หลี บอลนวดยุคเก้าศูนย์พนะคอยเขาได้อยู่ยี่สิบสี่ปีนึงคอยในเด็กเจนแซด อย่ามา บังคับไปคอยผู้เฒ่าเด้อคอยว่าอยากเฒ่าเด้อเฒ่ากับเฒ่าตั้งมุเจ้าโลดคอยยังเด็กหน่อยอยู่ ทุกคนมีความคิดเหมือนผมไหมว่าเราอาจจะมีความคิดว่าเราอายุยี่สิบกว่าตลอดเลย ผมรู้สึกว่าผมยังอายุยี่สิบห้าปีตลอดเลย
ขอบคุณนะครับ
อ่าขอถามหน่อยร้าน ผู้ใหญ่บ้านอยู่ตรงไหนร้านกาแฟแกอะ
นี่แหละฮะ
เอ้าทำไมดูรูปทำไมมันเป็น
มันมีสองสาขาพี่
อ่าสาขาแรกอยู่ไหน
อุดรสาขา
สาขาอยู่ดอนครับอันนี้สาขาขอนแก่นครับ
พอดี search มา
โอ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ พี่มาถามถูกหม่องมาก พี่ก็ถามว่า ขอบคุณครับพี่ก็มาถามว่าร้านกาแฟผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหนแล้วอยู่นี่แหละครับตรงนี้แหละครับ นั่น หนาสูบ่คือผู้ใหญ่บ้านหนาสูคือจังงันอสมอนี่ สูหนาสูคือจังพวกเป็นหยอดไส้อเบด เออก็เขียนว่าฟินแลนด์คาเฟ่ หนาสูคืออสมอพวกไปหยอดไส้อเบดหนาสูบ่คือผู้ใหญ่บ้านเด้อ อุ้ยพี่น้องเอ้ย เอ้ยกูอยากบอกเลย นัวครับ อร่อยมากทุกคน นมโอ๊ตมิลค์นี่เป็นอะไรที่ชงกับอะไรก็อร่อยนัวมากถ้าชงกับชาเขียวยิ่งจะอร่อยนะ เพราะมันนัวจริงๆพวกทุกคนก็จะว่านัวไหมนออัวนัว มูเจ้าเคยกินมานมโอ๊ตมิลค์เนี่ยเฮ้ยเกิดมาเคยกินแต่นมเหมือนงัวแดงอ่ะนั่น เคยกินหรือเปล่านมโอ๊ตมิลค์นะทุกคน ไม่ใช่เคยกินแต่นมงัวแดงนะ นมงัวแดงมันนะยูเครนนี่สู งัวแดงไทยเดนมาร์กอ่ะเคยกินแต่นมงัวแดงให้เดนมาร์กตี เวลามาฟินแลนด์คาเฟ่น่ะสั่งนมโอ๊ตมิลค์จ้ะ โอ๊ตมิลค์เพิ่มยี่สิบห้าบาท แพงมากทุกคนใครที่แพ้นมวัว หรือยังก็ไขมันนั่นบ่ต้องการไขมันน้อยต้องสั่งนมโอ๊ตมิลค์ บ่แม่นไปสั่งนมงัวแดงเด้อ ผมอยู่บอกนมงัวแดงกันน่ะ อีหยังอีกอีขวัญ มึงสั่งผู้ใด หาสั่งผู้นั้นบนบาริตาเถ่าพนะผู้ใดล่ะสู อีเปลี่ยนนี่ก็มาบอกว่ามวยกับอีบีฮาเนี่ย บาริตาเถ่าแม่มึงตี กูยังยิบซี่ยิบหาอยู่อีเปลี่ยนมึงเอ้ย กูจะบอกได้กลายมานี่ลุ่มเซิงมึงเด้ นั่นนั่นพี่กับพี่อันนี้มามัวครับพี่ พี่อาพรเห็นไหมบอกว่าลูกนี้นี่อ้อออยู่เห็นบ่นี่ยังเป็นนุ่มหน่อยอยู่ ผู้ที่สิว่ากูเถ่ากระทามกูยังคิดว่าของอายุยี่สิบห้าอยู่กูศูนย์ นี่ ใส่นมโอ๊ตมิลนี่ เคยกินบอนี่นมโอ๊ตมิลนี่ว่าไม่ว่ากินแต่นมงัวแดงเด้อ ซื้อกินเด้อกาแฟผสมนมโอ๊ตหมอกโอ๊ตมิลนี่ โย่ อุ้ยขอบคุณดาวนะครับอุ้ยคนนี้ก็เมื่อตาหักกัน เนี่ยเป็นคนดีเนี่ยคนหูผู้ดีเขาเด้อเอ่ยนี่เด้อ บอโนใส่ชุดแล้วเหมือนเด็กอายุสิบต้นต้นเห็นบอ นี่มาเบิงบอโนใส่ชุดนี้แล้วเหมือนคนอายุยี่สิบต้นต้นนี่เห็นบอนี่ ให้สิไปเถ่าคือยังสูหนาคือยังอสมว่าคือยังบ่ไปแจกไส้อาเบดนี่หยอดยายุ่งนี่สูนี่ กูจะบ่ไส้อาเบดอ่ะกูศูนย์นี่เห็นบอนี่นี่เขาแต่งอย่างนี้นี่ ได้อยู่ในกล้องได้อยู่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าปลายปลาย ปลายสี่สิบเจ็ดโอ้ย โนนมึงก็บ่อายคนเนาะมึงเถ่าเป็นอยู่ในโนนเอ้ย morning อ่านเม่นนะจ้าสิเลียงกาแฟเนี่ยไงพี่นิด ว้ายพี่นิดพี่นิดพี่แจกกันดาวฉันตัวนี้ แจกดาวฉันสองพันห้าร้อยดวงเนี่ยเลยนี่ พี่นิดสวัสดีครับ กูสวัสดีก่อนเหรอวะ ขันมาเลี้ยงกาแฟนี่ กูน้ำอ่านเมื่อหละเม่นเบิ่งก่อน ศูนย์ พี่นิดจิมมิโจนี่เห็นไหม เจ้า ไม่ใช่นัตติเม แม่ฉันไลฟ์อยู่อย่าพึ่งนะ สวัสดีทุกคนพี่ปฏิพรพี่นาคพี่นาคละพัฒน์ผุนดิทึกซื้อยังหรอกกันทึกถึงเนี่ยถึงเนี่ยพี่เกนิตยาพี่แสงดาวสวัสดีนะครับทุกคนนะ ไม่ใช่อะไรนะทุกคนเคลื่อน ตาตาตรงในเบื้องจอนี่ อันนี้ก็ต้องเนี่ยมาอ่านอันโอ้ยขอบคุณสำหรับดาวครับ พี่จุ๋มจิ๋มเห็นบ่เคลื่อน ในในกล้องที่เราไลฟ์แบบพี่น้อง ในกล้องที่เราไลฟ์แบบมันมันบกขืนขอความ ตาก็ต้องไล่ไปในกล้องนี่ตานี่ก็ต้องอ่านอีกจอหนึ่งแหม เด็กชายโน้ตเลยค่ะเห็นบ่ โอ้ยพี่วิภาขอบคุณครับอยู่อำเภอเมืองเลยค่ะ มึงส่งโลมาเลยอีกขวานกูจะนั่งไปตีมึง กูสวน อุ้ย I love Mark Zuckerberg พี่น้องเบิ่งพนักงานข่อยบ่แต่งตัวแต่งอย่างดี เบิ่งบ่ได้เป็นตัวอย่างบ่เบิ่งมึงเบิ่งไม่ได้อุ้ยอายุสิบอายุยี่สิบต้นต้นหนาคือจังงัน ซุ่มไปแจกไส้อเบนนี่
เดี๋ยวให้ฟังคลินิกก่อนนะคะ
จะไปเข้าคลินิกลูก หุ่นร่องขาซัดหุ่น สวัสดีทุกคนนะครับใครที่เข้ามาแล้วครับกรุณานะครับผมส่งดาวให้บอลคนละห้าร้อยดวงนะครับผมโบ้ยบอกไปอีกแล้ว กูขาดไม่แล้ว นี่ อันมาบ้าข่อยเถาอยู่นี่เด้อข่อยยังคิดว่าข่อยอยู่ยี่สิบหาต้นต้นหนึ่งเด้อสวัสดีครับเชิญครับ ฉันจะแต่งตัวมาขายของช่วยพวกเธอ ไลฟ์นี้นะครับฝากถึงเจ้าของร้านเค้กด้วยนะครับที่จะเอามาส่งนะครับจากหนองคายนะครับฝากเอามาเนี้ยเมื่อเค้กขายแล้ว เค้กสองมือกับเมื่อสองมือ บอสขึ้นหนาแหล่แท้จ้าพนะโอเวอร์แมน ดีจ้าคนดัง สวัสดีทุกคนนะครับ พี่น้องบางครั้งบ่ได้อ่านเมนย้อนว่านี่เด้เม้นมันเม้นเม้นมันไม่ขึ้นเครื่องที่ไลฟ์นะทุกคนนะมันต้องเนี่ยมาอ่านอีกเครื่องนึงมันก็เลยแบบว่า แบบเหมือนไม่ได้ใส่ใจอ่ะที่เราใส่ใจอยู่นะ บอยขึ้นหนาแหล่แท้มื้อนี้พะนะเอา ผู้ใดนี่ ส่งโลมาทำไม สีส้มไม้สัน แหลงกับแหล่นั่นน่ะ หนามันก็ถือแดดถือหยังแต่ แนวอื่นมาถือแดดจะเทียงมันยังแหล่ ศูนย์ เมื่ออีกแล้วพี่น้อง เห็นหน่อยด้วยจังนี้ก็ค่อยกิน อร่อยมาก ลาเต้ใส่ oat milk เม้นมันไม่ขึ้นแล้วอ่ะ ทำไงวะเม้นอันนี้ก็ไม่ขึ้นแล้ว โอ้มาแล้ว เหมือนหนุ่มน้อยวัยทีนจ้าพวกทุกเข้าใจว่าวัยทีนแปลว่าอย่างวัยทีนก็คือยังเป็นวัยรุ่นอยู่ ไปสีเถาคือยายมิน วันนี้นะครับมานะครับที่ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาขอนแก่นนะครับทุกคน เอื้อยครับ เอื้อยครับมาซื้อกาแฟให้หลานนะครับวิลาพันนะ พี่น้องขอยอยากอายเปล่า ขอยอยากอายเปล่าว่าหลาครับ เอื้อยข่อยก็ซื้อว่าหกสิบเจ็ดสิบหมื่นเจ็ด โอ้ยนี่มาให้บอกไปดูอะไรก่อน เอื้อยครับ เอื้อยครับเอื้อยมาซื้อกาแฟให้หลานนะครับมื้อนี้หลานอยู่ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาขอนแก่นหลานมีแคบหมูมาขายนำเด้อครับเป็นแคบหมูพะยี่หนุ่มครับ ถามมาแซ่บบ่กะแข็งอยู่ครับน้ำมันก็เหือนเหือนครับเอื้อยครับ กินกับตำบักหุ่งกับป่นกับแจ่วนี่ก็ถามว่า มันเข้ากันบ่ก็บ่เข้ากันปานใดดอกครับเพราะว่าแคบหมูมันบ่แซ่บแหมครับเอื้อยครับ ขอบคุณนะครับ บอสโนตสี่สิบปีเลยพี่น้องข่อยสี่สิบปีเราข่อยโอ้ย ไม่อยากเท่าอ่ะ เป็นคนความตายก็ไม่กลัวนะย่านเถ่าอย่างเดียวผมอ่ะ แก่ไม่กลัวกลัว ตายบ่ความตายบ่ยานยานเถ่าอย่างเดียวบ่อยากเถ่าพี่น้องข่อยยังรู้สึกว่าข่อยเป็นเด็กน้อยอ้อแอแอแออยู่ ข่อยยังรู้สึกว่าข่อยอายุยี่สิบต้นๆอยู่ด้วยเดี๋ยวนี้
ขอบคุณนะคะแก่น่าเชียร์สวัสดีค่ะ
เอื้อยครับเอื้อยครับมื้อนี้มาอุดหนุนกาแฟหลานเด้อครับเค้กบ่มีขายหรอกครับเดี๋ยวบ่ได้ยอดครับเดี๋ยวพี่มันฟินแลนด์เพิ่นนั่นสิ มาว่าพี่โนดบ่มาไล่ขายโน่นนี่นั่นเด้อครับ วันนี้นะครับเข้ากลุ่มปิดนะครับทุกคนเพราะว่าบอสโนดจะไป เล่นกีฬานะมันซุ่มลูกโตเกียวมื้อนี้ โอ้ขากูสิบ่หักสิสู เฒ่าแล้ววันนี้สิเป็น เล่นกีฬากีฬา ทุกคนเดี๋ยวบอสเดี๋ยวจะไปก่อนนะครับทุกคนนะครับเพราะว่า มีงานนะครับ ไปอาบน้ำอาบน้องพี่น้องเพราะยังไม่อาบน้ำอาบน้องนะครับ ไปอาบน้ำอาบน้องก่อนพี่น้องเพราะว่าพี่นาตีโทรมาโอเคทุกคน บ๊ายบาย